อืม โอ้ยขาด มันออกอย่างเดียวเลยอ่ะ
ข้างหินเลย
อืม เรียบร้อยครับ มาอีกแล้วนะตามมานะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ปลาอีกแล้ว เออได้ปลาอีกแล้วเออ โอ้ยบอล มาแล้ว เอาครับ อ่า เอนเจิลครับอันนี้เอนเจิลเลยนี่นี่
เมื่อกี้ผมก็ใช้แบบเนี้ยสีส้ม
ดูดิ
ไม่กิน
กินเนี่ยตกกินอยู่เนี่ย
กันแล้วเนี่ย
อืมนี่ไง ใส่ดิ มาดิครับกูเราปลาหล่นไปนู่นแล้ว ไอ้ตัวนี้ตัวสวยเลยเพื่อนๆ ปลาบ้า ก็ตกอยู่ หาเหลี่ยมจนเจอแหละ รอฝนหยุดอย่างเดียวอม อืม เฮ้ยเฮียหลุด เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยกัดอยู่กัดอยู่ มีตัว ตีใกล้ๆนี่แหละมันอยู่หน้าร่องหินนี่แหละป๋า ครับเพื่อนๆปลามันกินนะผมตกไปสี่ตัวแล้วมันถ่ายลำบากมากเลยดูน้องหยุดลุยฝนกันเลยครับนี่น้องได้ปลาแล้วเนี่ยนี่บอกแล้วปลามันกินฝนตกนะเพื่อนๆ เออดูดิดูดิ <laughs> เอาขึ้นมานี่นี่เอาโชว์ดิ บอกแล้วฝนตกปลากินนะครับนี่คนละตัวนี่นี่น้องอมได้ตัวแล้ว <laughs> ปลากระโดดอ่ะ อ๋อปลานอกน้ำ อืม โอ้ยขาด ไม่ใช่หน้าหินเลยปลาใหญ่ ออกปื๊ด โอ้โห โอ้โหเฮีย ไปเลยอะ ดูดิ ดูดิ โอ้ย เฮียแม่งเคกเหยื่อ อืม อืมมาดิรอบนี้ ได้แล้วมั่งละมั่งละ มั่งละมั่งละ รอบนี้มั่งละมั่งละมั่งละ บอกแล้วมั่งละ มั่งละ นี่ครับเดี๋ยวรุ่นใหม่ครับ Angel Angel นี่ครับ Angel Angel ปลาปะ นะขึ้นมา ทำขึ้นมา อือ ต้องอย่างนั้น <laughs> ปลาชายฝั่งตัวเท่านี้แหละ <laughs> เราตกยังไงเนี่ยฮะ ปลากินเราอีกแล้วอะ ฮะ เฮ้ย นี่ได้ปลาแปลกอีกแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้สากป๊อกแดกอีก โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้แน่นอนจัด เอาเรื่องนะ ฮะ <laughs> เอาเรื่องจัด ดูดิน้องตกได้สากป๊อกมัน เอาเรื่อง เราเล่นยี่สิบ <coughs> นี่เนี่ยปลาไปกินอยู่แค่เหลี่ยมข้างหน้านี่แหละบอล สุดจัดดูดิครับ
แล้วเราเพิ่งล้างมาให้เนี่ยจะละลายแล้วที
เพื่อนฝนตก โอ้ยนี่ไงปลากินอีกแล้ว ปลากินอีกแล้ว
กี่กรัมวะ
ยี่สิบกรัมนี่นี่เป็นไงโอม ตามมาดินี่ฝนตกนะนี่ นี่ฝนตกนะนี่ ไม่ได้ถ่ายสองสามตัวแล้วได้เวลาแล้วถ่ายแบบเปียกๆนี่แหละ รีบมาดิมาดิ มาดิมาดินี่ครับสีอูด ไม่ใช่สีอูดดิแอนเจลแอนเจล กัดยังไงเนี่ยเพื่อนๆแอนเจลนะครับแอนเจล ยี่สิบกรัม นี่ก็มงตัวสวยนี่นะ
ลงมาแล้วอ่ะ
อืม ได้มาตัวเหมือนกัน พี่ว่านายเป็นปลาเก๋าใหญ่วะที่กินอ่ะมันออกอย่างเดียวเลยอ่ะ
ข้างหินเลย
อืม เรียบร้อยครับ มาอีกแล้วนะตามมานะครับ <laughs> หนีโอมก่อนด้วย นี่มาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับป่าหน้าฝนบอล
มีปลาเว้ย
<laughs> เอาไอ้ไอ้แม่งเห็นไหม
ที่ติดติดอยู่ปลาเก๋า
ดูดิโอ้โหเนี่ยนี่
โกมาดื้อๆแดงเฉย
น้องได้ปลาเก๋าผมได้นี่ไอจุดเออดูดิ อดีฝนฝนตกอะอดี โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ปลาอีกแล้ว เออได้ปลาอีกแล้วเออ เพื่อนดูดิได้ปลาอีกแล้วเออดูดิ ไงล่ะครับปลาหน้าฝนนี่ นี่นี่ได้ปลาอีกแล้วครับไปแล้ว หน้ากล้องหน่อย นี่ครับนี่ครับ ปลาได้อีกแล้วเออไปแล้วครับ หนาวชิบหาย ปลาไหลเนี่ยโอ้ยแป้น ไป ดูครับ ไม่ไหวอะ แบบ ต้องหลบอะ
ไอ้เหี้ยปลาก็กิน
ปลากินดูดิเนี่ย
ปลากำลัง
โอ้ยบอล มาแล้ว โธ่ ปลากลางฝนนะนี่อ่ะ นี่ โอ้โหเป็นไงล่ะ รออะไร นี่ ตกให้เห็นเห็น นี่ฝนฝนทำท่าจะเบาเราก็ตกเลยครับ นี่กระชาก มาอีกตัวแล้วครับนี่ครับ เอากินแล้วบอล มาแล้ว ไอจุดไอจุดบอล นี่ เอนเจิลเอนเจิลครับเอนเจิล ปลายังมีตัวอยู่นะเพื่อนๆ ต้องมาเหลี่ยมนี้เหลี่ยมเดียวแล้วมั้งบอล อู้ฟ้าแลบอีกแล้ว เดี๋ยวก็ตกฝนนะ
มันมาทางนี้เปล่าวะ
ใช่
จะลงมาไปข้างนู้นนะ
พี่เขามาโศกเพียบเลย เรียบร้อยบอล ขัดอีกแล้วบอล นี่อ่ะจริง มาอีกแล้วครับ โอ้โห นี่ครับนี่ครับ ไปจุดครับไปจุด อีกแล้ว อีกหนึ่งตัวครับ อ่า เอนเจิลครับอันนี้เอนเจิลเหยื่อรุ่นใหม่โอ้โหเกี่ยวลูกตาโอ้ยเรียบร้อย แถวหลังเขาเริ่มไม่มีแล้วนะ ผ่านมาดูทะเลอีกรอบครับ มาอีกก้อนหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆโอ้ยฝนนี้ตกทั้งวันแน่ๆเลยแต่ฝนตกปลากินนะเพื่อน ดูดิผมได้จุดเพียบเลยอะ จุดมันก็กินดีนะ ไอจุดอะ ต้องดูดีๆเดี๋ยวลื่นนี่ นี่ นี่ครับไปจุด กินดีนะดูดิ เนี่ยตกช่วงฝนตกนี่ นี่น้องบอลครับ น้องโอไปดูแล้วยังไม่กลับมาเลย แต่ฝนมันมาอีกแล้วนะฮะ รอฝนมาอีกรอบแล้วกันเดี๋ยวเจอกันเลยปลาลอยสายเนี่ย ทีเด็ดเลยอะ บอกแล้วให้หาถุงทราย จบแล้วเนี่ย ปลาทอด ไม่รู้ โอ้ยตึงมือเปี้ย หือ ตึงมือเปี้ย แต่ที่ ไอเราก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน นี่ไงจุดอะ
ผมเขาต้องหาให้กัดเลย
นี่จุด
เซ็ตเหยื่อให้ผมสักชุดนึง แบบที่มันกัด
<laughs> ก็เนี่ยเหยื่อแกะออกจากถุงใหม่ๆเลยนี่นี่
เมื่อกี้ผมก็ใช้แบบเนี้ยสีส้ม
ดูดิ
ไม่กิน
กินเนี่ยตกกินอยู่เนี่ย โอ้ดิเกมมาจีนมันตกสนุกนะ ตกเรื่อยๆอ่ะ มาอีกแล้วครับมาจิ นี่เพื่อนๆ เกมมาจิตกสนุกแน่บอลโชว์ดิมาจินี่ฮะ เกมมาจิเถอะกินก่อน ดูอากิไปกัน เราต้องกินด้วยของครับต้องเดินด้วยท้องครับเพื่อนๆ อืม เรือมา ดักปลาเรือดักปลา อืมชมบรรยากาศไปก่อนนะครับน้องโอมมานู่นละ มาแล้ว ฝนน่าจะไม่มีแล้วเพื่อนๆ คาดว่า
โล่งอะ
โป่งอะ ของในคลองกันหน่อยสิครับ เปลี่ยนสถานที่หน่อย ตัวในคลองกินดี บอล มาแล้วมาแล้ว
หน้าแดงเลย หน้าแดงเลยอ่ะ
ปลากินอยู่หน้าหินเลยโอ้เหมือนตรงฝั่งนู้นแหละ
ไว้นั่นแหละโอม เฮ้ย สงสารเลย
ตะกี้มันกัดทีหนึ่งแล้ว
เฮ้ยกัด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 
ตะกี้มันไม่มั่นใจไง
กัดแล้วเนี่ย
อืมอีไง ใส่ดิ มาดิครับเรากินเนี่ย โอ้มาดิปลากินอยู่หัวน้ำเนี่ย โถ่เอ้ย ได้ป่ะบอล นี่โอม
เฮ้ยทำไมพี่ตัวใหญ่อะ
เธอ
โอ้แล้วดูกู เอาแล้วกูรวยกัน
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอม
เอาแล้วกูรวยกันแล้วทีเนี้ย
เรากินแล้วนะโอม
ตัวเหี้ยมันเล็กจังวะ
มาสับกลางโบน
โอ้ทำไมของผมมันเล็กอะ
ตอบไม่ได้เลยบอลมันกัดแล้วเราไม่มั่นใจ ก็เลยว่าเฮียลองลองตกก่อนเว้ยเอาขึ้นมาก่อนดีฟ้าเดี๋ยวค่อยบอกบอลดีฟ้าเว้ย เออเว้ยเฮียปลาแม่งแดกเก่ง
อย่าหลุดนะอย่าทำหลุดกันนะ
แต่มันกัดพี่ไปทิ้งแล้ว เราไม่มั่นใจไงตอนนั้นน่ะ ก็เลยเงียบไปก่อนนี่กัดอีกแล้วเหรอ มันกัดอยู่หน้าหินเลยอะ หน้าลองหินนี่แหละ
นกลงนกลง
อืม
แทงสี
บ้านกตามเรือ นี่ไงโอ้โห โอ้ยใส่ตึงอะ อืมมาที่มาที่ กัดเหลาอ่ะ อืมดูดิเฮ้ยปลาจะลุดปลาจะลุด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เรียบร้อยปลาหล่นไปนู่นแล้ว ไอ้ตัวนี้ตัวสวยเลยเพื่อนๆนี่ต้องอย่างนั้น
รับไปเลยรับไปได้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ นี่ครับบอลได้ตรงแล้วครับนี่ได้ตรงแล้วนี่โชว์ดิ
มีไฟก็เฮียแล้ว
นี่ลองลองแวดเลยอะ
ตัวเล็ก
โอ้โห เรียบร้อยครับ ว่าไงโอม
ยังไม่ได้ปลาอยู่คนเดียวเลย
ตัวเฮียตัวกระเปียกหนึ่งอย่างงี้นะโอ้โห ติดดีจัด แม่งเอ้ย